Hilight ประกันสังคมเรื่องราวโดนใจเราจะมาพูดคุยกัน
เงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาท ทำงานมาตั้งแต่ปี สองห้าสามแปด ถึง สองห้าหกเจ็ด เกษียณตุลาคมจะได้บำนาญเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
อ่านะครับเงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาททำงานมานะครับในเดือนตุลาคมจะเกษียณครบ ห้าสิบห้า ปีนะครับอยากทราบว่าจะได้บำนาญเท่าไหร่ช่วยตอบหน่อยครับคำตอบก็คือก่อนอื่นนะครับเราต้องหาจำนวนปีในการทำงานมาก่อนนะในการส่งประกันสังคมประกันสังคมนะครับเริ่มส่งนะครับเริ่มส่งเข้ากองทุนประกันสังคมวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง หรือต้นปี สี่สอง นั่นแหละนะครับก่อนหน้านั้นนะยังไม่ได้มีการเก็บเงินเข้ากองทุนเพราะนั้นไม่ได้นับนะครับนะไม่ได้นับนะฉะนั้นนะครับเอา หกเจ็ด ตั้งลบ สี่สอง ก็เท่ากับ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นเองแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับฐานเงินสมทบ ของประกันสังคมนะครับมีการ ยึดตามฐานเงินเดือนแต่สูงสุดลิมิตไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่านั้นนั่นเท่ากับว่าต่อให้คุณเงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาทนะครับเวลาเขาหักประกันสังคมคุณเขาหักแค่เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่านั้นต้องเอาฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน ในการคิดคำนวณอ่าได้ข้อมูลครบแล้วนะฐานเงินสมทบนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็ส่งประกันสังคมมาประมาณ ยี่สิบห้า ปีนะครับเศษไม่นับนะครับเศษปัดลงนะเราต้องมาทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพนะครับเริ่มมีการเก็บเงินสมทบวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมเองยังไม่ได้มีการเรียกเก็บเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดดังนั้นผู้ที่จะคำนวณนะครับเงินกรณีชราภาพหรือคำนวณบำนาญได้เนี่ยนะครับบำเหน็จบำนาญได้ต้องส่งเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนั่นเองนะครับเพราะนั้นเราก็ตั้งเลย หกเจ็ด ลบ สองห้าสี่สอง ก็ ยี่สิบห้า ปีเต็มนะณปี หกเจ็ด นะครับถ้าเกิดเริ่มกันในปีนี้นะครับคราวนี้เรา ต้องรู้กันอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือการกำหนดฐานเงินเดือนของผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม นะครับคิดจากฐานอะไรประกันสังคมนะครับ มาตรา สามสิบสาม คิดจากฐานเงินสมทบนะครับ คิดจากเงินเดือนของคุณนะครับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับโดยคิดจากนักคณิตศาสตร์ประกันภัยนะครับและณปัจจุบันยังใช้ตัวฐานนี้อยู่ยังไม่มีการปรับฐานนะครับตามที่เคยมีการแจ้งนะครับรายละเอียดมาอันนี้ยังไม่มีการปรับฐานหรือนโยบายตัวนั้นนะครับเพราะนั้นก็ต้องรอกันนะครับ แล้วก็เงินกรณีชราภาพนะครับ เราจะได้รับร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ก็จะมีการปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน ก็คือยิ่งจ่ายมากนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้บำนาญมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น ไปติดตามเนื้อหากันเลยดีกว่า เพราะฉะนั้นเราเอาเข้าสู่เลย ทำงานส่งประกันสังคม ยี่สิบห้า ปี หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท วิธีการคิดนะครับ หาส่วนต่างจำนวนปี เอา ยี่สิบห้า ตั้งลบ สิบห้า ปี เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนคือ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลยนั่นเองนะครับ ถ้ามีการส่งน้อยกว่านี้นะครับ หรือในอนาคตมีใครที่เข้ามาดูแล้วจะเกษียณในปีหน้าหรือปีต่อๆไป ก็สามารถดูได้ตามตารางนี้ด้วยฐานเงินสมทบเดิม แต่เปลี่ยนจำนวนปีในการส่งนะครับ นะก็อย่างเช่นส่ง สิบหก ปีได้ สามพันสองร้อยยี่สิบห้า บาท ส่ง สิบเจ็ด ปีได้ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่ง สิบแปด ปีได้ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ส่ง สิบเก้า ปีได้ สามพันเก้าร้อย บาท ส่ง ยี่สิบ ปีได้ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ส่ง สามสิบเอ็ด ปี เอ่อ ส่ง ยี่สิบเอ็ด ปีได้ สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาท ส่ง ยี่สิบสอง ปีได้ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่ง ยี่สิบสาม ปีได้ สี่พันแปดร้อย บาท ส่ง ยี่สิบสี่ ปีได้ ห้าพันยี่สิบห้า บาท ส่ง ยี่สิบหก ปีได้ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่ง ยี่สิบเจ็ด ปีได้ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท เห็นไหม ก็ไล่ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับนะ เพราะฉะนั้นไม่งงนะครับในประเด็นนี้นะครับ
ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลัก แล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะ ขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ
เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย หนึ่ง นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ สาม นะ ทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ สาม เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับ ระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับ ห้า สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ หนึ่ง ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณ ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับ ให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในในลิงก์ที่ส่งมาให้ ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ สี่ นะครับ ขอให้ลองทดสอบนะครับ ธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับ มาในรูปแบบต่างๆ หากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ